สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP สิบหก Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้พลังงานของชาวธาตุน้ำ ดูดวงความรักเดือนเมษายนนะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ วันที่กดคำว่าเพิ่มเติมนะคะเป็นแบบตะวันตกนะคะ จะมีรายละเอียดว่าวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ มีนกรกฎพิจิกแล้วก็ การอ่านเป็นการอ่านพลังงานตามหน้าไพ่นะคะ ซึ่งอาจจะตรงกับคุณก็ได้ที่เป็นชาวธาตุน้ำหรืออาจจะไม่ตรงก็ได้นะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ขอดูดวงสถานการณ์ความรักของชาวธาตุน้ำในเดือนเมษายนนี้หน่อยนะคะ อะค่ะ สำหรับใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว อยากจะจัดเลขมงคลนะคะ ก็ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะ ขอคุณที่พร้อมโอน รบกวนอ่านราคาและรายละเอียดให้ครบถ้วนก่อนนะคะ ขอไพ่ห้าใบสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกจะเจอในช่วงเดือนเมษายนนี้อ่านตามหน้าไพ่นะคะ โอเค สิ่งที่สิ่งที่คุณได้นะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคุณกำลังรู้สึกว่า ความรักความสัมพันธ์คนคุณไปเจอกับความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถ อธิบายบอกคนอื่นได้นะมันเป็นความรู้สึกลึกซึ้งทางจิตวิญญาณไปเจอคนที่มีเสน่ห์เจอคนที่เจ้าชู้และเจอคนที่เป็นพ่อไม้หรือแม่ไม้นะ คุณรู้สึกว่าคุณใช้เซนส์หรือใช้ความรู้สึก ใช้หัวใจนำทางในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณมากเกินไปมันทำให้ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคลุมเครือไม่ชัดเจน ตอนแรกรู้สึกเหมือนว่าเออเราโชคดีจะได้เจอใครสักคนคนคนนั้นจะจริงจังชัดเจนกับเรา นะคุณเป็นคนที่ไม่ไม่ยอมรับหรือไม่สามารถรักใครได้ง่ายๆนะคะพอคุณมาเจอคนคนนี้ เหมือนคุณรู้สึกว่าเออกำลังจะโชคดีได้เจอขุมทรัพย์ขุมสมบัติหรือความสุขหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่มันเป็นสถานการณ์ว่านะคุณตัดสินใจแล้วว่าถ้าความรักครั้งนี้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นความรู้สึกของตัวคุณเองที่มันมีเยอะมากหรือดีฟมากหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันไม่ได้มีความชัดเจนเลยในความสัมพันธ์มันเป็นการความไม่พอใจในสถานการณ์นะคะชาวธาตุน้ำนะคะบางคนคุณตัดสินใจนะพังความสัมพันธ์ <coughs> คุณจับได้ว่าเขาอาจจะเปิดโอกาสให้ใครหลายคนเข้ามาในชีวิตและเขาก็ชอบเก็บใครหลายคนไว้รวมทั้งคุณด้วย <coughs> คุณไม่ได้เป็นตัวจริงคุณก็เลยไม่ต้องการความสัมพันธ์นี้ <coughs> การจบความสัมพันธ์นี้ อย่างชัดเจนในใจของคุณนะคะ <coughs> ในใจของคุณเองแหละธาตุน้ำนะ บางคนบางกรณีอาจจะไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรเลยนะคะคุณตัดสินใจเองว่าเราจะใช้ความรักคือเราจะใช้สติปัญญาเราจะใช้เหตุและผลขึ้นอยู่กับความเป็นจริงนะคะจะไม่ใช้เซนส์จะไม่ใช้ความรู้สึกหรือฟีลลิ่งอะไรแล้วในการตัดสินใจที่จะเลือกใครมาเป็นคู่ชีวิตเพราะสิ่งนั้นมันไม่สามารถตอบโจทย์ได้กับสถานการณ์ปัจจุบัน นะคุณกำลังรู้สึกแบบนี้เหมือนการตกผลึก นะคะในคำตอบของคุณเองว่านะสิ่งนั้นมันไม่ใช่มันไม่จริงมันยึดถือไม่ได้มันเชื่อถือไม่ได้นะคะใครบางคนนะคะในชาวท่าน้ำบางคนคุณก็อาจจะไปรู้นิสัยใจคอที่แท้จริงของเขาธาตุแท้ของเขาสิ่งที่เขาไม่เคยบอกนะคะคุณรู้สึกว่าไม่พอใจไม่ชอบใจกับสถานการณ์ที่คุณได้รู้จักคนคนนั้นลึกๆนะคะมันเหมือนกับการผิดหวังเสียใจกับคนใครคนใดคน กับเขาหรือเธอคนนั้นที่คุณเจอนะคะ มันทำให้คุณอะไม่อยากได้รับความรักหรือความรู้สึกครั้งนี้แล้วคุณปฏิเสธความรู้สึกนี้ความสัมพันธ์นี้คุณไม่ชอบเพราะคนคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้นะคะหรือนะชอบโปรยเสน่ห์ทำให้ตัวเองรู้สึกว่านะไม่สามารถเลือกใครได้เลยอยากให้ใครมารักเขามาลุมล้อมเขานู่นนี่นั่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์นี้ไม่เหมาะกับคุณ อืมคุณได้ตัดสินใจแล้วนะคะเป็นการพังสถานการณ์เลยนะคะว่าความรักครั้งนี้ฉันไม่ต้องการนะคะถ้ามันจะไม่สามารถแสดงออกซึ่งความรู้สึกได้หรือเขาคนนั้นไม่ชัดเจนเขาเก็บทุกคนไว้หมดเลยไม่ว่าใครจะคุยดีกับเขาเขาจะเก็บไว้เพื่อผลประโยชน์ของตัวเขาเองล้วนๆนะคะเพื่อเงินทองเพื่อทรัพย์สินนะเพื่ออีโก้ของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่คุณรับไม่ได้นะคะไม่เป็นสถานการณ์ที่คุณกำลังรู้สึกว่าไม่ถูกใจมากๆในความรู้สึกกับความสัมพันธ์หรือคนคนนี้ที่คุณไปได้รู้สึกไม่เหมือนครั้งแรกคนคนนี้ไม่เหมือนกับคนที่คุณคิดไว้ตอนแรกนะคะ อืมประมาณนี้นะ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเขามองคุณเป็นแบบไหนในสถานการณ์นี้นะคะสามไม้นะ เป็นคนที่อยู่ไกลกันกับเขาและเป็นคนที่ผ่านเกี่ยวข้องกับงานนะคะเขาคิดว่าเขามองคุณเนี่ยนะคะก็คิดว่า คนอย่างคุณเนี่ยเป็นคนที่ดีนะอืมนะจิตใจดีนะมีความเป็นแม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ และเขาก็รู้แหละมันเหมือนเขาเห็นคุณค่าแล้วว่าคนอย่างคุณอะหาได้ยากแต่เขาอะก็ไม่ตัดสินใจเลือกเพราะอะไรคะเพราะว่าเขาอะอยากจะดูไปนานๆนะข้อหนึ่งนะคะเขาอยากยังอยากทำงานหาเงินหรือผลประโยชน์ที่เขาได้จากคนอื่นๆที่เข้ามาหาเขาหรือเปล่าด้วยหรือเปล่าหรือนะคะข้อสองนะเขามองเห็นคุณเป็นคนใจดีหรือเป็นโอกาสทองหรือเป็นการที่เขาจะได้เงินจากคุณหรือเปล่านะเพราะสิ่งที่เขามองคือในอนาคตที่เขาอยากจะมั่นคงและร่ำรวย นะคะ คุณต้องดูว่าเออคนคนนี้เห็นกับผลประโยชน์ของตัวเองหรือเปล่าทำไมหมอถึงแปลไพ่แบบนี้ เพราะว่าอะไรคะเขาอยากรวย คนคนนี้เขาอยากรวย เขาอยากได้ใครสักคนหนึ่งที่มาเสริมฐานะทางการเงินหรือการงานของเขาได้ เพราะว่าไพ่ขึ้นเหรียญเนี่ยสองเหรียญเนี่ยนะคะ เพราะว่าเขาอยากจะประคับประคองไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในชีวิตเขา ถ้าสามารถทำให้เขาร่ำรวยได้เขาจะเอานะคนคนนี้เออธาตุน้ำคุณเจอคนเห็นแก่ตัวนะเนี่ยดูท่าทางแล้วนะคะ เขาอยากมีความสุข อืมนะคะเก้าถ้วยคือสิ่งที่เขาอุดมสมบูรณ์ของเขานะงานเงินหรืออะไร มันเหมือนเขาเจอคุณเขารู้สึกว่าเอ้ยเจอขุมทรัพย์แหละ นะบางคนใจเขานิสัยเขาหรือสันดานลึกๆที่เขาซ่อนไว้อะมันเปิดเผยอยู่ว่านะ Knight of Pentacles ความเอ่อความสัมพันธ์ไม่ขยับหรอกค่ะ เพราะว่าเขาอยากรวยเขาอยากมั่นคงไปมากกว่านี้นะคะ เงินสองเหรียญที่หมุนเนี่ยนะคะ ตัวเขาเนี่ยนะจากกระเป๋าของคนอื่นๆที่เข้ามาชอบเขาไหมนะคะที่เข้ามาลายล้อมเขาที่เอามา offer เขาไหมนู่นนี่นั่นหรืออะไร อาจจะรวมทั้งตัวคุณในตอนแรกที่คุณดีกับเขาเห็นไหมคะ Empress เห็นไหมคะดีกับเขาประคบประหงมดูแลอย่างแม่ดูแลลูกแบบเอาใจใส่ซื้อนู่นซื้อนี่หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณเป็นแบบนี้พลังงานธาตุน้ำนะ คนคนนี้มองเห็นว่าคุณรวยนะดู luxury เลยเอออะนะคะ พลังงาน The Death และณตอนนี้เนี่ยนะคะเขารู้ด้วยว่าคุณอ่ะไม่เอาเขาแล้ว เพราะว่าคุณมีท่าทีเปลี่ยนแปลงไป คือไม่ได้ซื้ออะไรให้เหมือนเดิมไม่ได้ offer หรือไม่อยากพูดคุยกับเขาแล้ว เพราะคุณรู้สันดานลึกๆ มันเหมือนว่าคุณรู้แบบเนี้ยเออไพ่มันอยากจะบอกแบบนี้นะคะ รู้ว่าคนนี้เห็นแก่ตัว อืม นะ ถ้าคุณไม่เคย offer ไม่เคยดูแลไม่เคยซื้อนู่นซื้อนี่อะไรให้เขาเลยนะ ไม่ว่าทั้งหญิงทั้งชายที่เป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกในเดือนเมษายนเนี่ยนะคะความสัมพันธ์นี้นะคะยังมีคนอื่นนะคะมากกว่าหนึ่งคนแน่นอน เพราะความสัมพันธ์มันเป็นเหมือนแบบไปไปกับกับหรือเขาก็พยายามดันหรือประคับประคองให้ความสัมพันธ์นี้ไปได้ เพราะเขาไม่ไม่สนใจที่อยากจะเลือกใคร นะคะเพราะว่าเขาไม่คิดที่อยากจะเริ่มต้นหรือเลือกใครในเร็วๆนี้ Knight of Pentacles คือการมองดูว่าใครจะให้ความมั่นคงฐานะทางการเงินเขาได้ผลประโยชน์ที่เขาจะได้มากกว่านะจากจากที่หมอตีจากไพ่เพราะไพ่ถ้าขึ้นเหรียญส่วนใหญ่ที่เป็นไพ่เหรียญเนี่ยสองเหรียญหนึ่งเหรียญหรืออะไรแบบนี้นะคะมันเป็นการที่เขาใครที่เข้ามาหาเขาเนี่ยเขาจะดูดเงินจากใครได้มากที่สุดหรือผลประโยชน์อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เขารวยขึ้นมากกว่านะคะจากที่หมอประสบการณ์ที่ดูมาหรือเปิดไพ่เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆแบบนั้นมากกว่า ความสัมพันธ์แค่ประคองคนที่อยู่ไกลกันและอะไรที่เขาจะได้จากคนที่เข้ามาเขาถึงไม่สนใจที่จะเลือกใครสักคนนะคะนึกออกไหมถ้าเขาเลือกคุณคนเดียวคุณคนเดียวก็ไม่สามารถ offer เงินอะไรให้เขาได้เพราะคนอื่นที่มากมายที่เขารายล้อมไว้หรืออะไรก็แล้วแต่คนพวกนั้นก็ offer ให้เขาด้วยก็มาเอาอกเอาใจเขาด้วยนั่นเยอะแยะหลายคนคุณเจอคนเจ้าชู้แล้วแหละธาตุน้ำอืมนะคะ แต่สถานการณ์ก็บอกเหมือนกันว่าคุณได้รับรู้ความเป็นจริงว่าคนนี้เห็นแก่ตัวหรือเห็นแก่เงินคุณได้ตื่นรู้เหมือนคุณตระหนักรู้และคนคนนี้ก็รู้ด้วยว่าเนี่ยพลังงาน The Death นะคะ คุณไม่พอใจเขาอะไรทุกสิ่งทุกอย่างและคุณน่ะก็อยากจบจากเขาไปคนคนนี้มีพลังงานที่เป็นคนเจ้าชู้หรือเป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้ก็ได้ นะที่อยากรวยอ่ะและเขามองเห็นคุณรวยกว่าเขาอ่ะเอาง่ายๆ อืมนะคะ คนดีคุณเป็นคนดีและไปเจอคนที่ไม่ดีเห็นแก่ตัว นะคะเกี่ยวข้องกับคนนี้ผ่านงานมีสถานการณ์ทางไกลต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้ คุณเป็นคนดีอะนะคะนึกออกไหม แต่พอดีมาอยู่ในวงโคจรที่คนเห็นแก่ตัวไปเจอคนเห็นแก่ตัวเข้าไปท่าน้ำอืมนะคะบอกเลย ไปเจอพ่อไม้หรือแม่ไม้ที่เห็นแก่ตัวที่อยากจะเอาเงินของคนอื่นที่มาติดพันเขามาเข้ากระเป๋าเขาอืมจริงๆอันนี้หมอบอกเลย นะหมอบอกเลยนะสถานการณ์สามไม้เนี่ยมันก็ยังเป็นเหมือนว่าเออแค่เพื่อนร่วมงาน คือมองดูว่าสองเหรียญเนี่ยมันจะไปได้ไหมอืมใครจะให้ใครจะให้เยอะเออใครจะให้เยอะสุดอะไรประมาณนี้เหมือนใครจะทุ่มให้เขาเยอะสุด เขาเก็บทุกคนไว้หมดแหละเนี่ยนะคะเห็นไหมคะไม่เลือกใครเลยสิ่งที่เขามองคุณดูสิ ไม่มีถ้วยเลยให้ตายเธอเอา อืมสามไม้เห็นไหมเกี่ยวกับงานผลประโยชน์ที่จะได้มาเห็นไหมสองเหรียญอ่ะเขาไม่มีเงินเขามีเงินน้อยคุณเป็นเงินเยอะอยากจะทำยังไงหมุนเงินจากกระเป๋าคุณมาที่กระเป๋าเขาได้ให้เขาร่ำรวยมั่นคงขึ้นเนี่ยดูสิ เห็นไหม แต่คุณคงจะรู้แก่ก่อนนะหรืออาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรบอกคุณก็ได้ว่าคนคนนี้ไม่ได้ดีมันเหมือนตาคุณสว่างขึ้นในเดือนเมษายนเนี้ยคุณรับรู้ความจริงว่าคนคนนี้ใช้ไม่ได้ นะคะในนิสัยหรืออะไรเนี่ยเพราะสี่ถ้วยขึ้นมาคุณควรจะต้องจบ ถึงแม้คนคนนี้อยากจะคุยสมมตินะคุณพยายามจบรู้สึกว่าเกลียดคนนี้ขยะแขยงคนนี้กับความจริงที่ตัวเขาเป็นเนี่ยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคุณอยากจบคุณไม่อยากเจอเลยไม่อยากเจอชาตินี้ไม่ต้องเจอกันหรอกเอออย่าได้ได้อะไรจากฉันอีกเลยธาตุน้ำบางคนกับเรารู้สึกอย่างนี้พลังงานใครไม่รู้เนี่ยเออหมอแจงกันเรารู้สึกเหมือนว่า เออแบบโอ้โหอะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้ถ้าเกิดเขากำลังรู้สึกว่าคุณอยากจะจบหรืออะไรอย่างเงี้ยในอนาคตเนี่ยความมั่นคงหรืออะไรที่คุณน่ะเออเขาก็คงจะไม่ได้จากคุณอีกแล้วแหละหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคุณนะไม่ว่าเขาจะงอนง้อหรืออะไรยังไงเนี่ยคุณก็ไม่พอใจเพราะคุณอยากจบเหมือนคุณรู้คือมันเหมือนคือมันเหมือนไพ่อยากเล่าสถานการณ์ว่าเหมือนคุณได้รู้กำพืชอ่ะเออกำพืชของเขาอ่ะเออความจริงในใจเขาลึกๆอ่ะเหมือนคุณรู้แบบ สันดานความเห็นแก่ตัวของเขาหรือการอยากได้เงินของคุณมากกว่าที่จะรักตัวคุณนะเพราะเขาก็ทำแบบนี้กับทุกคนไม่ใช่เฉพาะคุณด้วยเออสิ่งที่คุณรู้ความจริงอ่ะเพราะว่าอย่างนั้นมันไม่เกิดขึ้น Tower ขึ้นมานะคะ ไม่เกิดไม่เกิด Tower หรอกนะคะ แบบไม่พอใจกับสถานการณ์ถึงแม้ถ้าเกิดเขารู้คุณจะไปทั้งเขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นหรืองอนง้อหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะก็เพื่อผลประโยชน์ที่คุณเคยให้เขาอยากจะให้คุณกลับมาอยู่ตรงนี้เพื่ออะไรคะธาตุน้ำ เพื่อมา offer เขาไงคุณคิดดีๆว่าสิ่งที่หมอพูดไปคือจริงหรือเปล่าถ้าสิ่งที่ผ่านมาถ้าผู้หญิงและผู้ชายของชาวธาตุน้ำถ้าคุณได้ offer เขาอะใจดีกับเขาสุดเลยแต่เขาคนนี้ไม่เคยให้อะไรคุณเลย เขานิสัยเป็นผู้รับ อืม ถ้าน้ำไปเจอใครไม่รู้อะนิสัยเป็นผู้รับแล้วก็เห็นแก่ตัว เห็นแก่เงิน จริงๆ อืมโปรยเสน่ห์ของเขาเพื่อให้ได้เงิน เพื่อให้เขารวยเอาจริงๆเลยนะ คนคนนี้ไม่รู้อ่ะด้วยวิธีการที่เขาจะโปรยเสน่ห์ให้คนนู้นคนนี้เหมือนว่าสนใจเหมือนว่าชอบนู่นนี่นั่นเพื่อให้เธอเหล่านั้นมา offer อะไรบางสิ่งบางอย่างเขาเพื่อผลประโยชน์ของเขา เขาชอบนิสัยเขาเป็นแบบนี้ อืม เห็นแก่เห็นแก่ตัว แล้วไม่ตัดสินใจเลือกใครด้วยนะ แบบว่าคนนี้ถ้าคนไหนรู้ว่าเขานิสัยไม่ดีชั่วมึงก็ไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย มันก็ตัดจบไปคุณก็ไปเองนะ โดยที่คนคนนี้ก็ยังจะลอยลำไปเรื่อยๆทำนิสัยแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อืมเขาไม่พอใจที่คุณรู้ความเป็นจริงไงมันถึงได้เกิด Tower ขึ้นแล้วก็ The Death นะคะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่เหมาะที่จะอยู่ในชีวิตคุณแล้วนะคะเขารู้ด้วยว่าคุณไม่เอาเขาแล้ว อืมนะคะ บอกไม่เอา นะคะบอกเลยคนคนนี้เห็นแก่ตัว ไม่รู้จักพอ เออนะนะไม่รู้จักพอ อ่ะนะทีนี้มาดูว่าเขาจะทำอะไรในความสัมพันธ์ในเมื่อรู้คุณรู้กำพืชเขาไปแล้วนะคะ Temperance เห็นไหมคะ เออ ความเปลี่ยนแปลง มันเหมือนเขาอยากเขาก็ action อะไรบางสิ่งบางอย่างนิดๆหน่อยๆแหละ เพราะว่าเออทำไมไปแล้วไม่อยู่เป็นความสุขให้เขาไม่ทำอะไรที่คุณเคยทำเห็นไหมคะ แต่เขาก็รู้สึกยังไง เขาก็เป็นอิสระเห็นไหมคะเนี่ย อืม เพราะตัวเขาก็คิดว่าเออโสดก็อิสระและเปลี่ยนแปลง คือไม่ถึงว่าคุณหลุดจากวงโคจรของเขาที่จะทำให้เขามีความสุขแล้ว เห็นไหมคะ Temperance ความเปลี่ยนแปลง เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ Hermit เนี่ยเห็นไหมคะ เพราะว่าเขาเลือก ตัวเขาเอง สิ่งที่คนอื่นมองมาที่เขา เขาจะไม่เลือกคุณหรือตัดสินใจให้ความชัดเจนหรือว่าคบคุณหรือรักคุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะ เพราะว่าเขาเลือกตัวเขาเอง สิ่งที่เขาจะได้มา แล้วก็เขาเรียกอะไร ความเคารพน่าเชื่อถือที่คนอื่นมา support สนับสนุนเงินรายได้ที่เขาจะได้มา ที่เขาสร้างตัวตนมา เพราะเขาอยากรวย เขาไม่ได้อยากมีเมียนะ เขาอยากรวย เขาอยากไม่ได้อยากมีผัว เขาอยากรวยนะ เออ เขาอยากมั่งคั่ง ด้วยกลวิธีที่รู้สึกเหมือนไม่ค่อยดีต่อใจ อันนี้ไพ่มันจะล้วงเขาเรียกว่าอะไรอะจิตใต้สำนึกหรือสันดานของคนที่คุณคบนะธาตุน้ำหมอขออภัยขอโทษด้วยนะที่พูดแบบว่า ดูเหมือนแรงอะอืมเพราะไพ่แบบต้องพูดแบบประมาณนี้เลยนะคะ energy นี้นะ เขาก็เงียบเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเห็นไหมคะเพราะเขารักตัวเขาเอง อืม คนคนนี้นะใครจะเข้าหาเขาได้หมดทุกคนแต่คนคนนั้นต้องมีผลประโยชน์ให้เขาหมอขอพูดแบบนี้ดีกว่า นะคะ ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรืออะไร เพราะว่าเขาก็ยังหยิ่งในทรนงตัวเองคือคุณเห็นไหม energy ไพ่ King of Wands ที่มันสูงกว่า King of Wands ขึ้นไปอีกอะนั่งเตะท่าดูเตะจุ้ยอยู่แบบว่า ฉันดี ฉันหล่อ ฉันเลิศ หรือฉันสวย ฉันดีเลิศ ใครๆก็อยากจะมาหาฉัน ใครๆก็จะมาอยู่เลือกฉันให้ฉันเป็นคนในครอบครัว หรือใครๆก็จะเข้ามาเป็นความสุขให้ ถึงคุณจะ ถึงคุณจะไปหรือคุณเป็นอิสระไปหรือถ้าเขาแกล้งงอนิดๆหน่อยๆหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาก็ปล่อยคุณไปเนี่ยเห็นไหมคะ The Fool อืม เห็นไหมคะ เพราะอะไร เพราะเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาง้อ เพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดเขาง้อคุณหรืออะไร คุณก็ต้องเรียกร้องขอความชัดเจน เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ทำอย่างนั้น เพราะเขาไม่ได้ต้องการสิ่งนั้นตั้งแต่แรก อืม โอ้โห ถ้าน้ำมันดูโหดร้ายเลยนะ เดือนนี้เมษายนนะ แต่ในความโหดร้ายนะมันเป็นความจริงความชัดเจนในใจที่คุณน่ะรู้เองแล้ว ไม่ใช่ว่าหมอแจนพูดแล้วคุณเพิ่งรู้นะธาตุน้ำ คุณรู้แล้วคุณตัดสินใจจบไปแล้ว เพราะ Tower มันขึ้นก่อนแล้ว เห็นไหมคะ ไพ่ Tower ขึ้น และคุณก็ไม่พอใจในสถานการณ์ มันเหมือน sense หรือ energy บางอย่างของคุณบอกว่าไอ้คนนี้มันไม่ได้ดีจริง อืม นะคะ เพราะคุณใช้เวลามองคนนี้มาตั้งนานแล้วอะแบบว่าสิ่งที่ปกปิดซ่อนเร้นในฉากหน้าที่ดูเหมือนดูดีน่าเชื่อถือน่าเคารพดูไม่เจ้าชู้ แต่จริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นเนี่ย อืม คุณก็ได้รับรู้ความจริงบางอย่างนะคะ เป็นการดูสถานการณ์มาพักใหญ่แล้วนะคะ คือมันเป็นการเสียเวลาใน energy นี้ที่เราไปดูแลใครอะที่แบบเราดูแลใครวะ อืม เหมือนคุณโยน เหมือนคุณโยนเงินลงเหว เออ อะ ทั้งชายทั้งหญิงเท้าทัดน้ำ ความรู้สึกของคุณด้วยอะโยนลงเหว เมื่อไหร่มันจะเต็มวะ เมื่อไหร่มันจะเต็มอะ เออ เหวมันลึกนะ นะ อย่างยากแท้อย่างถึงเหมือนใจคนอะ เออ เนี่ย ต้องคำสนทรพูดมาเลยนะ นะ เขาบอกว่าถึงเทาวัน เออถึงเทาวันพันเกี่ยวที่ ที่ ที่เลี้ยวรถก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน เอ้ย เนี่ย เอาคำนี้ไปเลยนะ <laughs> Stay Energy มันรู้สึกว่ามันมาแบบเนี้ยนะคะ เออ นะคะ เราไปเจอคนที่แบบว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะ สร้างภาพ สร้างฉาก ดูเหมือนเป็นคนดี ดูเหมือนเป็นคนดีนะ นับถือนู่นนี่นะ แต่ความเป็นจริงเขาไม่ใช่นะคะ เขาเป็นตัวร้าย เออ นะคะ แต่ถ้าหมอเชื่อว่าคุณตัดสินใจไม่เอาความรักความรู้สึกครั้งนี้หรือตัดจบจริงๆ แล้วก็ปล่อยชีวิตตัวเองเป็นอิสระนะ สิ่งที่ไพ่หรือจักรวาลอยากบอกคุณ อ่ะ ขอดูสิ นะคะ ห้าดาบเนี่ย ห้าดาบมันเป็นไพ่ของการที่คุณรู้อยู่แล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ ห้าดาบคือเป็นการที่ถ้าเราลบหรือเรารอสู้ต่อไปในอนาคตเนี่ย สองไม้เนี่ยนะคะ เราไม่ได้ความชัดเจนนะคะ เห็นไหมคะ เราถอยออกมา เรายอมแพ้ เราก็ต้องเจ็บปวด ถ้าเรารอไปในอนาคตหรืออะไรเนี่ย จักรวาลอยากบอกว่าเนี่ย เห็นไหมคะ แปดดาบเนี่ย คุณรู้สึกเหน็บหนาว คุณไม่มีความสุขนะคะ จักรวาลบอกเนี่ย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเนี่ย ราชาไม้เท้ามาอืมนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนคนนี้เขาอีโก้สูงไง เขาคิดว่าเขาดูดีมีเสน่ห์หรืออะไรก็แล้วแต่คุณต้องอยู่ใต้อำนาจนู่นนี่นั่น แต่พอคุณรู้ทันหรืออะไรคุณออกมา อันนี้คือมันเหมือนเป็นวิบากกรรมที่เราต้องชดใช้แล้วคุณจะหลุดออกมาได้เนี่ยนะคะ จักรวาลบอกว่าคุณต้องเข้มแข็งกับคนคนนี้ให้มาก ต้องต้องหลุดออกมาให้ได้ เพราะห้าดาบมันเป็นการถอยหรือยอมแพ้ออกมา ในความเป็นตัวตนของเขา เขาก็ไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเห็นไหมคะ พอ King of Wands ขึ้นเห็นไหมคะคิดว่าฉันมีเสน่ห์ คิดว่าใครเข้าหาได้ตลอดเวลา แล้วก็อยากได้อะไรคนนู้นคนนี้ก็เอามา offer ให้นู่นนี่นั่น และคุณอยู่ตรงตำแหน่งไหน ถ้าเขาคิดว่าเขาเลือกคุณคนเดียว คุณไม่สามารถหาทุกอย่างให้เขาได้เหมือนกับทุกคนที่เขาเอามาให้เขานู่นนี่นั่นนู่นนั่น เห็นไหม ไม่ดีกว่าเหรอ เห็นไหมเนี่ย คนนี้คิดแบบนี้ คุณนะคะ ต้องเข้มแข็งและแข็งแกร่งให้มากๆนะคะ ห้าดาบเนี่ย เราต้องมีความเป็นตัวเองนะ เขาบอกว่า นะราชาดาบเนี่ยสติปัญญาของเราความชาญฉลาดของคุณคุณต้องใช้ไม่ใช้เซนส์นะใช้สติปัญญาและใช้ความความจริงที่เขาแสดงออกกับเรากับคนอื่นหรือสิ่งที่เราได้รับไม่ต้องคิดว่าคนนี้เป็นคู่เป็นอะไรนู่นนี่นั่นมันใช้ไม่ได้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะสิ่งที่จะมองไปในอนาคตเนี่ย ไพ่จักรวาลบอกแนะนำคุณนะชาวธาตุน้ำเห็นไหมสองไม้เนี่ยสิ่งที่คุณคาดหวังในอนาคตมันแปดดาบมันยังดูมืดมนเหน็บหนาวขนาดนี้คุณจะไปได้ไงถูกไหมกับความสัมพันธ์นี้มันมีแต่จบกับจบเห็นไหมคะเดเดียนมันมากับ Tower แล้วอ่ะ อืมเพราะคุณตระหนักรู้แล้วว่าคนนี้ไม่ใช่แน่นอน อืมนะคะพฤติกรรมหรืออะไรการบ่งชี้ไปทำนองที่เหมือนหมออ่านไพ่ไปจากมาแล้วอ่ะเออมาแล้วนะธาตุน้ำหมอบอกเลย ไพ่ไม่โกหก นะคะไพ่ไม่โกหก นะคนคนนี้ไม่ปรับตัวนะเพื่ออะไรถ้าคุณอยากจะคุยกับเขาเขาก็คุยต่อเขาไม่ให้ความชัดเจนเหมือนเดิมต่อแต่เขาอยากให้คุณทำอะไรหรือ offer เขาเหมือนเดิมที่เคยทำแต่ถ้าคุณไม่ทำเขาก็ไม่ได้สนใจคุณอยู่แล้วเพราะปกติเขาก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วนึกออกปะ เข้าใจไหมเออแต่ถ้าคุณไม่ทำเขาก็เหมือนจะใช้อำนาจหรือบังคับให้คุณทำอ่ะเออนึกออกไหม ใช้อำนาจบังคับว่ารักฉันก็มาทำดีกับฉันสิเอาของมาให้ฉันสิเอานู่นเอานี่มาให้ฉันสิแต่ฉันเหรอเป็นคนรับอย่างเดียวไง เป็นผู้รับเนี่ยเออเป็นผู้รับบริจาคทานเออเปิดโรงทานเออแต่พวกคุณนะทุกคนที่เข้ามาจะต้องเอาของมากับนันนู่นนี่นั่นนี่นั่นบรรณาการนะจ๊ะ อืมคนคนนี้เป็นคนนิสัยแบบนี้ให้คุณไปสังเกตดูจริงๆว่าเฮ้ยหมอแจนแม่งพูดเวอร์กันไปว่าเอาไปดูคุณของคุณ ที่คุณเจอจริงไหม แล้วก็ตอบตัวเองนะเออนะคะแต่ถ้าเกิดใครที่เป็นชาวส่อง สมมติคุณเป็นชาวส่องที่คบกับชาวท่าน้ำบอกว่าเฮ้ยหมอฉันไม่ได้เป็นแบบนั้นฉันก็โดนชาวท่าน้ำกระทำเพราะส่วนใหญ่ไพ่ที่ขึ้นมาหมอแจนบอกแล้วว่า ชาวท่าน้ำที่โดนกระทำนะไพ่มันถึงขึ้นมาแต่ถ้าชาวธาตุน้ำไปทำคนอื่นมันเป็นส่วนน้อยไพ่มันจะไม่ได้ขึ้นมาในราศีหรือในธาตุที่ทำแต่ละเดือนนะเพื่อนๆที่รักฟังให้เข้าใจก่อนด้วยนะจ๊ะอืมสำหรับคนที่มาส่องนะคะ ฟังให้เข้าใจนะจักรวาลบอกว่าอ่าเหมือนว่าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าอันนี้เราแพ้เหมือนเราเล่นหุ้นน่ะมึงมึงเล่นไปสี่ร้อยบาทมึงขาดทุนยับอ่ะมึงมึงเหลือสิบบาทมึงจะเล่นหรอถามจริงอ่ะใช่ปะทุกความสัมพันธ์ก็เหมือนกันเหมือนการลงทุนแต่ลงทุนครั้งนี้เอาเงินไปทิ้งเหวอ่ะมันจะเต็มตอนไหนอ่ะมึงจะได้ปะหรือจะกระโดดลงเหวไปก่อนแล้วก็จะได้ความรักที่ก้นเหวนั้นคือตายอ่ะอันเดทมาเนี่ย Tower เอาไงอ่ะตอบตัวเองนะจ๊ะธาตุน้ำ อืมเนี่ย <laughs> หมออ่านตรงสุดเลยวันนี้ไม่มีอ้อม <laughs> ไม่มีไม่มีไซโค้งเลยนะเว้ยเฮ้ยโดดลงเหวก็โดดลงไปเอออ่ะนะเห็นไหมห้าดาบเนี่ยเห็นป่ะ คนที่จะเอาดาบกระโดดแทงเราอ่ะห้าดาบคือการยึดมั่นถือมั่นในตัวตนของแต่ละคนเนี่ยคุณก็ยึดมั่นถือมั่นในตัวตนของเราเขาก็ยึดมั่นในตัวตนของเขาแล้วความสัมพันธ์มันจะไปตรงไหนอ่ะ ถูกไหมคะ แล้วคนคนนี้จะใช้คำพูดหรือกิริยาท่าทาง ถ้าคุณไม่ไปทำอะไรบางอย่างที่เคย offer แล้วไม่ทำเนี่ย เขาก็จะใช้ท่าทางเหมือนว่ากดดันอะส่งพลังงานที่กดดันให้คุณต้องมาทำตรงนี้ตรงนี้ให้เขาแบบเนี้ย เออ เข้าใจไหม คล้ายๆแบบเนี้ย คุณไปคิดดีๆว่าจริงเปล่า สิ่งที่หมอพูดไปอะอืม อนาคตนั้นเหรอ ไม่มีหรอกแปดดาบเนี่ย ดูสิ นั่งอยู่ท่ามกลางหิมะเนี่ยเหน็บหนาว ความสัมพันธ์ยังไม่ได้เลยอะดูแล้วจะไปตรงไหนจ๊ะ เออ เป็นแฟนก็ยังไม่ได้ ต้องไป offer เหมือนจะเป็นดังเป็นเมียแล้วทำทุกอย่างให้เขาเลยอะยังกับเป็นสามีเขาแล้วไป offer เขาทุกอย่างเลยอะ เห็นไหม ไปทำเพื่อ <laughs> ทิ้งเงินลงเหวอีกแล้ว เออ นะคะ ไม่ใช้ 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 sense และไม่ใช้ความรู้สึกแล้วนะ ใช้สติปัญญามองถึงเหตุการณ์ว่า เวลาคนที่เข้ามาหาเรา เขาจะอยากได้อะไรจากเรา และเขาให้อะไรเรา เราให้อะไรเขาไป แล้วเราได้อะไรกลับมามั่ง คนรักหรือคู่รักมันก็ต้อง win-win แชร์อยู่คนละห้าสิบห้าสิบปรับตัว แต่ถ้าเราให้เขาไปทั้งร้อย เราได้อะไรมาวะ เนี่ยตอบตัวเองนะ ธาตุน้ำ โอเคนะ ไม่ขยี้เยอะ <laughs> เดี๋ยวจะปวดเยอะนะจ๊ะ เอาล่ะ เดือนเมษายนนะคะ คิดเอานะนะคะว่า คำตอบนั้นนะคะคืออะไร แต่บางคนตัดสินใจเลิกออกมาแล้ว แต่ใน feeling ความรู้สึกอะมันเหมือนแวว่ามันยังมี energy พลังงานของ Devil ที่ยังอยู่ใต้สำรับเห็นไหมคะ อืม Devil คือแบบ มันกัดมันกัดกินมันหลอกหลอนคุณอะ คือไอ้สิ่งที่เป็น Devil เนี่ยคืออะไรกัดกินหรือหลอกหลอน ก็บางทีอาจจะเป็นความโกรธเกลียดที่เรามีต่อมันก็ได้พอเรารู้ความจริงเออกูเกลียดมึงอะไรอย่างเงี้ยแค้นใจมึงอะไรอย่างเงี้ยเอออย่าไปทำตรงนั้น เพราะว่ามันจะทำให้เรายิ่งรู้สึกแค้นใจ มันจะทำให้เราลืมคนคนนี้ไม่ได้ ถ้าเราเดินออกมาแล้ว หรือเราไม่อยากคุยกับมันต่อแล้ว ในความรู้สึกเรามันก็ยังจะผูกเป็น Devil ใช่ไหมและบางคนมันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้เช่น เราอะไปยึดติดนะใช้ sense ใช้ความรู้สึกของเราที่คิดว่าเฮ้ยคนคนนี้มันคงเป็นเนื้อคู่เราจากอดีตชาติด้วยเนี่ยความเชื่อที่บางทีความเชื่อนั้นอะมันเป็นสิ่งที่หลอกตัวเราหรือทำร้ายตัวเราทำให้เราเจ็บปวดได้ อย่าเชื่อผิด นะคะจำไว้เอออย่าใช้ความเชื่อของเราเล่นกับความรักกับความเป็นจริง แล้วมันไม่ได้เป็นตามนั้นทำให้เราเจ็บปวดเสียใจนะคะ บางครั้งเนี่ยการดูช่องของหมอแจนหรือดูchannel หมอแจนเนี่ยทุกความเชื่อที่คุณมีคุณต้องทิ้งออกทั้งหมด อืมเวลาหมออ่านไพ่คุณสังเกตเลย ต้องไม่ไม่ต้องเชื่ออะไร เราต้องเป็นคนที่ ว่างๆอ่ะในสมองเราอ่ะ ไม่มีความเชื่อเรื่องอะไรทั้งหมดเงียบๆว่างๆก่อน แล้วเราก็รับฟัง และคุณต้องเอาไปพิจารณาแล้วไตร่ตรองเองว่า เฮ้ย จริงปะวะที่อีหมอนี่มึงพูดสถานการณ์ที่คุณเจอเป็นยังไง เอาไปคิดแล้วก็ตัดสินใจ แล้วคุณอาจจะได้รู้ความจริง โอเคนะ นะคะธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกน่าจะประมาณนี้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเราอ่านตามหน้าไพ่ อาจจะเกิดกับคุณก็ได้ หรือไม่เกิดก็ได้นะคะ ถ้าใครตรงสถานการณ์นี้และจะทำอะไรดียังไงดี หรืออยากได้คำแนะนำหรือปรึกษา coaching ส่วนตัว add ไลน์ ไอ ดี ถ้าคุณคิดรู้สึกว่าฮะอยากปลดล็อกชีวิตจิตวิญญาณ คุย สามสิบ นาทีนะคะ สี่ ครั้งใน หนึ่ง เดือนเนี่ย สองพัน บาทโอนยอด และเราจะคุยกัน ให้จิตวิญญาณของคุณเนี่ยได้หลุดพ้นจากวิบากอะไรบางอย่างจากพันธนาการ คุณจะได้เข้าใจจิตวิญญาณของคุณลึกๆว่า มันเป็นแบบไหนคุยแบบจิตวิทยานะคะ อันนี้จะบอกให้ฟังนะนะใครสนใจนะคะ อยากจะสมัครสมาชิกการอ่านไพ่ทาโร่แบบหมอแจนว่าเอ้ยสันดานนิสัยคนนั้นเป็นยังไงคนที่คบเป็นยังไง โดยที่ไม่ต้องใครไม่ต้องเล่าหรอก เราก็อ่านไปเลยอย่างเงี้ย ก็คลิปวิดีโอสิบคลิปวิดีโอสมัครสมาชิกหน้าช่อง เดือนละเก้าร้อยบาท คุณก็ดูคลิปวิดีโอสิบคลิปวิดีโอนะเดือนเดียวคุณจำได้ คุณก็เสียเงินแค่นั้นคุณก็อ่านไพ่ความรักได้เลย มีสอนแบบขั้นระดับแบบขั้นระดับที่แบบว่า basic ก่อนนะคะ แล้วก็รวมไพ่เออ แล้วก็เป็นแบบว่า Celtic Cross เออ แบบประยุกต์ด้วยนะคะ ไปดูได้นะ ถ้าใครอยากเรียนก็เรียนได้ เก้าร้อย บาทต่อเดือนนะคะ เข้าไปนะคะ เอาละค่ะ หรือถ้าใครคิดว่า อุ๊ย เออ เออ ชอบหมอแจนคนนี้ว่ะ อยากสนับสนุนเงินที่คุณจะโอนเข้าบัญชีหมอแจนเนี่ย สนับสนุนหมอแจนก็ใช้ในการทำบุญหรือปฏิบัติธรรมในการบริจาคอะไรทุกอย่างนะคะ อันนี้จะบอกให้ฟังทั้งทางโลกและทางธรรมเราจะเดินไปควบคู่กันนะคะ ขอให้ชาวธาตุน้ำนะคะนะเขาเรียกว่า คิดได้เข้าใจมองเห็นความเป็นจริงนะคะ บางครั้งสถานการณ์มันก็ช่วยให้เราตัดสินใจแล้วนะคะ แค่อยู่ในความคิดของเราเท่านั้นแหละบางครั้งนะคะ ไม่ต้องคิดวนเวียนนะคะ ทำอย่างไรก็ได้ให้จิตวิญญาณเราหรือใจเราหรือตัวเราเองอะมีความสุขเหมือนเดิมที่ไม่เคยรู้จักคนคนนี้คุณต้องทำให้ได้ หมอแจนเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ